เรื่องเล่า มีอยู่ว่า สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังนะครับทาง RMUTP Live ครับคลื่นออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ สำหรับรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราครับก็จะรวบรวมตำนานความเชื่อต่างๆนำมาเป็นบทความนะครับเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเราก็ดำเนินมาหลายตอนแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปรับฟังตอนทั้งหมดของเรานะครับยังไงก็ย้อนไปรับฟังย้อนหลังกันได้นะครับทางช่อง RMUTP Live ครับที่ YouTube Channel ของเราแล้วก็รบกวนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ครับยังคงอยู่ในโหมดเรื่องราวของตำนานความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีการนำเสนอเรื่องราวของ เทพฮินดูนะครับที่ได้รับการเคารพสักการะนะครับจากทั้งชาวไทยเองนะฮะรวมทั้ง ผู้คนทั่วโลกนะครับนั่นก็คือพระพิฆเนศนั่นเองครับ วันนี้ครับผมนำอีกหนึ่งองค์เทพครับที่ เรียกได้ว่าเป็นมหาเทพสูงสุดนะครับ หนึ่งในตรีมูรตินะครับของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ท่านคือพระศิวะนะครับหรือคนไทยเรียกว่าพระอิศวรนั่นเอง พระศิวะครับเป็นพระบิดาของพระพิฆเนศ และเป็นพระสวามีของพระแม่อุมาเทวีครับ ท่านทรงเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาลหนึ่งในตรีมูรติหรือสามมหาเทพสูงสุดแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ พระองค์ทรงประทานพรวิเศษให้แก่ผู้หมั่นกระทำความดีและยึดมั่นในศีลธรรม หากใครประพฤติเพื่ออุทิศถวายแด่พระองค์แล้วปรารถนาสิ่งวิเศษใดๆพระองค์นั้นจะประทานพรนั้นให้นะครับ แต่เมื่อได้พรสมปรารถนาแล้ววันหน้าหากกระทำผิดไปจากความดีงามผู้นั้นก็จะเกิดวิบัติในชีวิต พระศิวะเทพจะเป็นผู้ทำลายทันทีครับ จะเรียกได้ว่าท่านเป็นเทพแห่งผู้สร้างและผู้ทำลายก็ได้ มีความเชื่อกันนะครับว่าพระศิวะนั้นสามารถช่วยปัดเป่ารักษาเยียวยาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆได้อย่างมหัศจรรย์ครับ หากผู้ใดที่เจ็บป่วยหรือต้องการขอพรให้คนในครอบครัวหายเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว ถ้ากระทำการบวงสรวงบูชาและขอพรพระศิวะก็มักจะปรากฏว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นถูกปัดเป่าให้หายไปได้โดยสิ้นในเร็ววันนะครับ พระองค์นั้นเป็นเทพที่จะคอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกล และทำให้เกิดความดีงามเป็นสิริมงคลเกิดขึ้น ผู้ที่มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทางใดนะครับ หากบวงสรวงบูชา ขอพรให้พ้นทุกข์ พระศิวะก็จะประทานพรให้ผู้นั้นได้พ้นจากห่วงแห่งความทุกข์ด้วยเช่นกันครับ พระศิวะครับเป็นเทพที่จะอำนวยพรประทานความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าหรือเลี้ยงแกะนะครับ และอาชีพที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งปวงก็จะมีความสำเร็จ และมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับ หากบวงสรวงบูชาพระศิวะ นอกจากบทความสำคัญโดยรวมที่กล่าวมาแล้วนั้น อีกบทบาทหนึ่งที่เด่นชัดแยกออกไปนะครับจากบทบาทของการเป็นมหาเทพ ผู้ทรงมีพระมหากรุณาประทานพรแก่มวลมนุษย์นั้น พระศิวะยังทรงเป็นเทพแห่งคีตาหรือเป็นเทพเจ้าแห่งดนตรีและการร่ายรำระบำรำฟ้อนอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง พระองค์นั้นเปลี่ยนไปด้วยอำนาจครับพระพักตร์ของพระองค์แสดงเห็นว่าเป็นทั้งชายเป็นทั้งหญิงเป็นทั้งผู้ใจดีเป็นทั้งผู้ที่ดุร้ายก็ท่านเป็นทุกอย่างนะครับ ด้านกำเนิดของพระศิวะนั้นครับคุณผู้ฟังปรากฏว่าเป็นเรื่องที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคนะครับซึ่งก็มีหลายยุคมากนะครับไล่มาตั้งแต่ยุคพระเวทยุคมหากาพย์มหาภารตะยุคไตรเพท หรือว่าคัมภีร์พรหมนัสนะครับ ก็ไปดูกันที่ยุคพระเวทกันก่อนนะฮะเรื่องก็มีอยู่ว่าพระพรหมครับท่านเกิดความรำคาญอกรำคาญใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเสโทหรือว่าเหงื่อของพระองค์นั้น ผุดซึมไปทั่วพระวรกายแล้วก็ยังไหลรินย้อยทั่วบริเวณของพระพักตร์ของพระองค์อีกด้วยนะครับ พระพรหมนั้นท่านทรงบำเพ็ญภาวนาเพิ่มตบะบารมีให้แก่งกล้าอย่างมุ่งมั่นนะครับเมื่อรู้สึกว่าถูกรบกวนด้วยเหงื่อเช่นนี้ ท่านก็เลยเอาไม้ไปขูดๆบริเวณที่ คิ้วของพระองค์นะฮะโดยไม่ได้ระมัดระวัง ก็ทำให้คมของไม้ครับได้บาดบริเวณคิ้วของพระองค์ จนกระทั่งพระโลหิตเนี่ย ไหลออกมาเลยนะครับแล้วก็หยดลงไปบนกลองเพลิงเบื้องหน้าของพระองค์นั่นเอง แต่ว่าทันทีที่พระโลหิตหยาดลงในเปลวเพลิงนะครับก็พลันเกิดเป็นเทพบุตรองค์หนึ่งจุติขึ้นมาในเปลวเพลิงนั้น และทันทีที่ถือกำเนิดขึ้นมาเบื้องหน้าของพระพรหมครับ เทพบุตรผู้งดงามองค์นี้ก็ได้ร้องไห้พลางขอให้พระองค์ประทานนามให้แก่ตน ซึ่งพระพรหมครับได้ประทานให้ถึง8นามด้วยกัน ภพ สัพพะปสับบดี อุดรเทพ มหาเทพ รัฐระ อิสาละอัสนิ หลังจากนั้นครับพระองค์ก็มีชื่อเสียงเป็นที่นับถือของมนุษย์ทั่วไปครับ โดยส่วนใหญ่แล้วบรรดามวลมนุษย์นั้นจะนับถือบูชาเทพบุตรองค์นี้ ในนามของพระรัฐระนะครับ อันเป็นชื่อหนึ่งใน8นามของพระองค์นั่นเอง ว่ากันว่าพระรัฐระเทพบุตรครับ มีชื่ออันแปลว่าร้องไห้นะฮะ ท่านเป็นมหาเทพที่มีความยิ่งใหญ่เกรียงไกล มีอำนาจบารมีสูงนักในยุคพระเวทนี้ และยังเป็นเทพที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามครับนิยมนับถือบูชากันอย่างจริงจัง โดยนับถือให้ท่านเป็นเทพผู้ทำลายล้าง คือทำลายสิ่งที่เลวร้ายให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนต่อมาครับเป็นยุคมหากาพย์มหาภารตะครับในยุคนี้มีความเชื่อกันในเรื่องของกำเนิดพระศิวะว่าพระองค์นั้นจุติออกมาจากหน้าผากของพระพรหมนะครับ จึงเท่ากับว่าพระศิวะก็เป็นพระโอรสองค์หนึ่งของพระพรหม ด้านยุคไตรเพทครับคัมภีร์ในยุคนี้ได้บันทึกถึงกำเนิดพระศิวะว่าทรงประสูติจากพระนางสุรภีและพระบิดาคือพระกัสยปะเทพบิดร และคัมภีร์พรหมณัตครับพระศิวะเป็นเทพที่กำเนิดจากพระประชาบดีครับไม่ได้เกิดจากพระโลหิตของพระพรหมดังเช่นที่มีการกล่าวไว้ในยุคพระเวทครับ ครั้นเมื่อทรงจุติขึ้นมาแล้วเทพประชาบดีก็ถามพระโอรสว่าเหตุไฉนจึงร่ำไห้โศกาตลอดเวลา ท่านจึงได้ให้เหตุผลว่าเพราะบิดาไม่ได้ตั้งชื่อให้นะครับเมื่อไม่มีชื่อจึงเสียใจร้องไห้เช่นนั้น พระประชาบดีจึงได้ตั้งชื่อให้โอรสองค์นี้ว่าพระรัฐระครับซึ่งหมายถึงการร้องไห้ และพระรัฐระองค์นี้ในคัมภีร์พระมนัสได้กล่าวไว้ว่าน่าจะหมายถึงพระศิวะนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระศิวะนะครับเทพแห่ง การทำลายล้างนะครับเทพแห่งการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็เป็นเทพที่เป็นผู้สร้างนะครับ น่าจะเรียกว่าเป็นผู้สร้างไหมนะครับก็มีหลายตำนานนะครับที่ถูกกล่าวเอาไว้ก็แล้วแต่พระคัมภีร์นะฮะแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยครับแต่ว่าที่เราเข้าใจกันครับคือท่านเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นพระบิดาของพระพิฆเนศด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระศิวะมหาเทพผู้ทำลายล้างครับจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะครับส่วนก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ รู้สึกศรัทธาในองค์ท่านนะครับอยากจะ เรียกได้ว่าบูชานะฮะวันนี้ก็จะมี เรื่องราวของการบูชาพระศิวะนะครับว่าควรจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะฮะ การปฏิบัติบูชาและตั้งจิตระลึกถึงพระศิวะครับจะช่วยให้เรานั้นพ้นจากกิเลสพ้นจากการยึดติดในอบายมุขสิ่งมัวเมาทั้งหลายนะครับท่านจะทรงประทานสติปัญญาในการดำรงชีวิตร่วมกับสัตว์โลกนะครับประทานอำนาจเหนือศัตรู และทรงบันดาลพรให้ประสบความสำเร็จในกิจกรรมต่างๆนะครับ โต๊ะหรือแท่นบูชานะครับสามารถประดิษฐานร่วมกับเทพองค์อื่นๆได้ เช่นพระพรหมพระวิษณุศิวลึงหรือครอบครัวของพระองค์ก็คือพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่ทุรคาพระพิฆเนศพระขันธกุมารนะครับ ควรจะบูชาโต๊ะหรือแท่นบูชาด้วยผ้าสีขาวสีแดงสีเงินนะครับ โดยเฉพาะผ้าพิมพ์ลายหนังเสือนะครับ ก็ควรจะต้องเป็นหนังเสือทีมนะฮะท่านเนี่ยจะโปรดมาก แท่นหรือโต๊ะก็ควรจะเป็นลายไม้ธรรมชาตินะฮะ หรือทาด้วยสีดำสนิทสีแดงสีเงินโดยไม่มีลายสีทองนะครับ พระองค์นั้นไม่โปรดสัญลักษณ์ที่สื่อถึงทองคำ เนื่องจากพระองค์นั้นปฏิบัติโยคะอย่างสูงสุดด้วยได้ว่าท่านมีความสมถะและเรียบง่ายนั่นเองครับ ส่วนของถวายนะครับให้ถวายน้ำดื่มนมสดนะฮะ ดอกไม้ได้บ้างนะครับกำยานกลิ่นจันทร์กลิ่นดอกบัวหรือว่ากลิ่นสมุนไพรและพันไม้ต่างๆผลไม้ก็ไม่ต้องถวายเยอะครับถวายแต่ พองามก็พอนะฮะ จริงๆแล้วครับการถวายองค์พระศิวะนั้นก็ไม่ต้อง หลายอย่างนะครับท่านเป็นมหาเทพที่มีความสมถะมากๆนะครับท่านก็จะชื่นชอบอะไรที่เป็นธรรมดาธรรมดานะฮะไม่สิ้นเปลืองมากนะครับแต่ว่าก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ ที่สำคัญอยู่ที่ จิตของเรานะครับที่จะต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องนับถือศรัทธาท่านอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนบทสวดนะครับในการบูชาพระศิวะนะครับก็ ให้เราตั้ง นะโมก่อนนะครับโอมนมัสศิวายะนะทั้งหมด3จบนะฮะ แล้วก็มีบทสรรเสริญของพระศิวะนะครับ โอมกาลปุระคารัมกรุณาวตารัม สัมสารสารัม พุชเคนทระหารัมนะฮะสทาวสันตัมหริทยาระวินเทภวัมภวานิสติตัมนมามินะครับเรียกว่าก็ท่านไหนยังจำไม่ได้นะฮะก็สามารถไป หาบทสวดบทบูชาของพระองค์ท่านได้นะครับตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามหนังสือต่างๆมีแน่นอนนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระศิวะครับมหาเทพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะของศาสนาพราหมณ์และฮินดูครับปัจจุบันก็ ท่านได้รับการเคารพศรัทธานะครับจากคนไทยเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนต่อไปนะผมจะนำเรื่องราวของมหาเทพองค์ไหนมาฝากทุกท่านอีกยังไงก็ติดตามกันได้ผ่าน RMUTP Live ครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมรายการกันได้นะครับสิ่งไหนที่ทางรายการทางผู้จัดเนี่ยนะได้รับคำเสนอแนะมานะฮะจาก คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะเราก็ยินดีที่จะนำไปปฏิบัตินำไปพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน RMUTP Live ครับเอาวันนี้ไปก่อนนะฮะเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเรานะครับออกอากาศ2ตอนในการยังไงฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ เรื่องเล่า มีอยู่ว่า